นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Get Good with Money 10 Simple Steps to Becoming Financially Whole ของ Tiffany Aliche เมื่อถ้าเกิดสมมติเราอ่านหนังสือการเงินมานับไม่ถ้วนแน่นอนว่าข้อมูลความรู้มักจะตีกันไปหมดเลยสิ่งที่ผมกำลังจะเน้นย้ำก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังอ่านหนังสือเล่มไหนอยู่และหนังสือเล่มนี้กำลังจะสอนอะไรเราจริงๆแต่เราจะรู้แค่ว่าเราได้อ่านหนังสือมันไปแล้วแค่นั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตที่เราอ่านหนังสือเหมือนกับการหายใจนั่นแปลว่าเรากำลังหายใจเข้าออกเป็นตัวเลขหายใจเข้าออกเป็นบัญชีและหายใจเข้าออกเป็นการลงทุนเมื่อการลงทุนของผมมันอยู่ในกระแสเลือดของผม แน่นอนว่าการเงินนี้มันก็ย่อมอยู่ในกระแสเลือดเช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเราล้อไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อมั่น และมุ่งมั่นปรารถนานั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นการย้ำเตือนว่าการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ยังไงแล้วก็ตามผมอยากจะเน้นย้ำอีกต่อหนึ่งว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับการเงินในระดับที่พอดีไม่ใช่ว่าการเงินนี้มันสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยที่ผมเน้นย้ำเรื่องการเงินไม่ได้แปลว่ามันไม่สำคัญหรือมันสำคัญที่สุดแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เอาไว้ก็ยังดีแล้ววันหนึ่งเราก็จะค้นพบว่าต่อให้เราจะมาทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็ไม่เท่ากับการรู้จักตัวเองและการรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆเขาพอดีคำว่าพอเหมาะพอควรและเขาพอเพียงจึงเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับมันต่อไปขอให้เราทุกๆคนตั้งใจมั่นในเรื่องของการเงินให้ดีและเราก็จะค้นพบทางออกหรือแสงสว่างของการเงินในบั้นปลายอย่างแน่นอนผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการควบคุมงบประมาณในการใช้จ่ายคือหลักของการอดออมเงินเพื่อลงทุนถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ควบคุมรายจ่ายเลยแน่นอนเราก็จะไม่มีรายรับที่เพิ่มขึ้นพอเราไม่มีรายรับปุ๊บเงินออมหรือเงินที่จะลงทุนนี้ก็จะหดหายไปสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำนั่นก็คือเราต้องควบคุมรายจ่ายให้มากที่สุดเขาเป็น budgetnista เขามักจะคำนวณว่าเอ๊ะวันนี้ฉันมีเงินเท่านี้ฉันจะกินอะไรดีถ้าฉันกินอันนี้ฉันจะเหลือเงินเท่าไหร่พอฉันเหลือเงินเท่านี้ฉันจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรได้บ้างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดแบบเป็นกระบวนการเมื่อเรามีกระบวนการสร้างให้ชัดเจนในความคิดของเราเราจะรู้แล้วว่าเงินนี้ควรจะจัดสรรไปทิศทางใดเงินนี้ควรจะใส่ตะกร้านั้นนี้นู้นไม่ว่าจะเป็นตะกร้าเงินออมตะกร้าการบริจาคหรือตะกร้าการลงทุนคุณต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นเข้าใจให้ดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวขอแค่เรารักตัวเองให้มากพอและขอให้เราเข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนมีเหตุผลด้วยกันเสมอถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีความสุขกับการใช้จ่ายก็ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งเราจะไม่มีความสุขกับมันขอให้เราเรียนรู้ว่าการอดออมในช่วงเริ่มต้นเป็นการทรมานอย่างยิ่ง มันคือการอดเปรี้ยวไว้กินหวานแต่ว่ามันย่อมให้ผลหวานอย่างแน่นอนในบั้นปลายถ้าเราไม่เชื่อมั่นในเรื่องการเงินก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่าสิ่งที่เราทำนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีจงเชื่อมั่นในตัวเองและจงเชื่อว่ามันจะต้องมีผลลัพธ์ที่ดีต่อไปแน่นอนและเกิดสมมุติว่าเราเชื่อมั่นแล้วมันไม่ดีก็ขอให้เราปรับเปลี่ยนวิถีทางปรับเปลี่ยนการเชื่อมั่นและล้มล้างความรู้สึกเดิมๆออกไปให้หมดเปลี่ยนความเชื่อปรับตัวเองนั่นแหละคือตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมปัญหาของการเงินส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ช่วงเวลาปกติแต่เป็นช่วงวิกฤตของชีวิตผมคิดว่าการที่เราจะทดสอบว่าเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งทางการเงินแค่ไหนหรือ financial strength มันจะเป็นจุดที่เรียกว่าเราจะต้องเจอบททดสอบที่ใหญ่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเงินคลื่นเวฟต่างๆที่มันกระแทกกระทั้นในชีวิตของเราในอนาคตนี้จะมีคลื่นอีกคลื่นหนึ่งที่เรียกว่าคลื่นของเงินเฟ้อและแน่นอนว่าตัวผลักดันที่เป็นตัวเน้นย้ำเลยก็คือราคาของน้ำมันราคาน้ำมันนี้จะดีดตัวสูงพุ่งขึ้นสูงแล้วแน่นอนข่าวก็จะประโคมว่านี่คือเหตุการณ์ของสงครามที่มีผลต่อ supply ของน้ำมันเมื่ออุปทานของน้ำมันนั้นเปลี่ยนแปลงไปอุปสงค์ก็ย่อมแปรผันตามไปและนั่นแหละก็จะเป็นเหตุผลว่าราคาน้ำมันก็จึงไม่หยุดนิ่งเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กำลังผันผวนอย่างรวดเร็วและรุนแรงและรับมือการเงินอย่างไรนี่เป็นโจทย์ที่สำคัญที่ผมคิดว่าเราทุกคนควรจะทำมันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงเราย่อมมีโอกาสเดือดร้อนหรือลำบากได้แน่นอนทักษะของการเงินจะขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการเงินและการวางแผนทางการเงินเป็นหลักถ้าเกิดสมมติเราย่อยทั้งหมดเลยให้เหลือแค่2ทางนั่นก็คือเป้าหมายและการวางแผนเราต้องมองก่อนว่าเป้าหมายของการเงินเราคืออะไรเราต้องการช่วยเหลือใครบ้างไหมเราต้องการที่จะจุนเจือใครบ้างหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เราเป็นนี้มันสะท้อนอะไรในตัวเราบ้างถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ทำอะไรเลยให้มันดีขึ้นแล้วเราจะสามารถที่จะช่วยเหลือใครให้มันเป็นในทิศทางที่ดีได้จริงๆมันเหมือนประมาณว่าเราไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองได้เลยในตอนนี้แล้วเราก็ไปคาดหวังว่าให้คนอื่นนั้นดีขึ้นจากสิ่งที่เราช่วยเหลือผมคิดว่าการช่วยเหลือนี้มีคำนิยามที่ละเอียดถี่ถ้วนมันแล้วแต่เราว่าเราจะมองมุมไหนเมื่อเรามองมุมที่เฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราช่วยเหลือครั้งหนึ่งแล้วเราต้องช่วยเหลือไปตลอดหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการที่เราให้การช่วยเหลือคนบางคนแต่เขากลับมองว่านี่เป็นเรื่องปกติที่เราต้องช่วยเหลือเขาแน่นอนว่าสูตรสำเร็จของการช่วยเหลือไม่มีอยู่จริงจงเรียนรู้เรื่องการเงินนี้มันเป็นเหมือนแต้มต่อเหมือนกันแต่มันก็เป็นแต้มลบถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองการเงินนี้ให้อยู่รอดจงเรียนรู้ว่าความมั่นคงของจิตใจก็สำคัญช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่าช่วยคนอื่นเกินกำลังของตัวเองเด็ดขาดไม่อย่างนั้นการเงินของคุณจะพังและข่าวนี้สรุปต้องได้รับการช่วยเหลือต่อไปอีกและนี่เป็นสิ่งที่เป็นวัฏจักรที่ไม่ค่อยดีแน่นอนจงเปลี่ยนตัวเองได้แล้วแต่วันนี้ส่วนเรื่องของการวางแผนทางการเงินคุณก็แค่เรียนรู้ว่าการวางแผนทางการเงินอยู่ที่การทำงบการเงินในแต่ละเดือน ทุกๆวันนี้คุณกำลังใช้จ่ายไปกับอะไร อัตราเร่งที่คุณใช้จ่าย มองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม ถ้ารายจ่ายอะไรมันบานปลาย เช่นรายจ่ายคงที่ลดมันได้หรือเปล่า และรายจ่ายผันแปร เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เท่าไหร่นัก เพียงแต่เราไม่ต้องเพิ่มรายจ่ายให้มันรวดเร็ว ให้ลองดูสังเกตที่รายได้ว่ามันจุนเจือพอไหม ถ้ารายได้น้อยไปเพิ่มขึ้น ลองหาวิธีอื่นๆ ลองหาวิธีจัดการเรื่องงบการเงิน ฝึกฝนในการควบคุมค่าใช้จ่าย หรือที่เรียกว่า Budgetnista อย่างที่คนเขียนนั้นเน้นย้ำ เพื่อให้เรามีเงินเก็บเพิ่มเติม และเราก็จะมีอิสรภาพทางการเงินต่อไป ชีวิตหนึ่งชีวิตอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องการเงินมากเท่าไหร่ เพียงแต่เราแค่ต้องใส่ใจบ้างก็เท่านั้นเอง ในวันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองใส่ใจเรื่องการเงินสักนิดนึง ถึงแม้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่สนใจมันเลย หรือเป็นเรื่องที่เราอยากจะปัดปัดมันทิ้งไป ในวันนี้ถ้าเกิดสมมติคุณมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้ ผมเข้าใจคุณดี แต่สิ่งที่คุณจะเข้าใจดีที่สุดก็คือตัวของคุณเอง ต่อให้คุณมีรายจ่ายเยอะไม่มีรายได้ คุณก็ต้องมานั่งคำนวณแล้วว่าคุณจะหารายได้ได้จากทางใด Passive Income Active Income อายุของคุณในตอนนี้ เรียนรู้รับรู้ว่าการเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราไม่ได้เสาะแสวงหาอะไรใหม่ๆเลย จงเริ่มต้นเสาะแสวงหาอะไรใหม่ๆ ถึงแม้มันอาจจะไม่ดีที่สุด แต่มันก็ย่อมบ่งชี้ไปยังจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้เช่นกัน แอปพลิเคชันใหม่ๆที่ผมเรียนรู้การลงทุนใน private company หรือ IPO รวมไปถึงจุดที่เราอาจจะไม่เคยเข้าใจมัน จงแบ่งสรรปันส่วนจงตระหนักรู้ถึงสิ่งใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่ว่าเราในวันนี้ทำในจุดจุดเดิม ทำในสิ่งสิ่งเดิม มันจะไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยถ้าเราทำแบบนี้ต่อไป รับรู้ว่าชีวิตเราไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง การเงินก็เช็คเช่นเดียวกัน ศึกษาหาความรู้ให้มากยิ่งขึ้น ในตัวผมเองในวันนี้ผมก็ศึกษาอะไรที่มันต่อยอดต่อไป การเงินนี้มันอาจจะโอเคค่อนข้างมั่นคงไปแล้ว ผมก็เลยเรียนรู้เรื่องการลงทุนมากยิ่งขึ้น เปิดโอกาสกับตัวเองว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนแรกๆ หรือเป็นเทียร์แรกของการที่เราไปลงทุนในจุดจุดหนึ่งที่ยังมีคนไม่ค่อยรู้จักมาก เราอาจจะเป็นนักลงทุนที่เป็นเซียนหุ้นได้เลย หรือเป็นเซียนการลงทุนในแบบฉบับนั้น นี่คือหน้าที่เราที่เราต้องสาะแสวงหาการลงทุนที่ดีที่สุด จงเป็น tier แรก จงเป็น wave แรก แล้วผมก็มีความคิดว่าการลงทุนนี้ก็จะงอกงามต่อไป อย่างสิ่งที่ผมตั้งใจ สุดท้ายนี้ ความเชื่อที่ว่าใช้ก่อนเก็บ เป็นสิ่งที่ล้าสมัยไปแล้ว ยุคนี้ต้องเก็บก่อนใช้ ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางมีเงินเก็บได้เลย เมื่อเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองให้เข้ายุคสมัย นั่นจึงเป็นโอกาสของเราที่เราจะมีเงินออมและมีเงินเก็บต่อไป แน่นอนการที่เราจะมีเงินลงทุน คุณต้องมีเงินออมและมีเงินเก็บ คุณจะหลีกเลี่ยง2สิ่งนี้ไปไม่ได้เลย ไม่ว่าคุณจะอดออมด้วยวิถีทางใดขอให้คุณเรียนรู้ว่าคุณกำลังทำเพื่อตัวของคุณเอง คุณกำลังรักตัวเองเป็น และคุณกำลังเห็นแก่ตัวในด้านที่ดี นั่นคือคุณกำลังนึกถึงตัวเองจริงๆว่าวันนี้ฉันรู้อยู่แก่ใจว่าฉันเนี่ยจะต้องหมดเงินไปจากสิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันทำ การหาเงินจากงานประจำนี้ ถึงแม้เราจะมีเครดิตที่ดี แต่เราจะไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับระบบทุนนิยมนี้ต่อไปได้เลย การลงทุนเป็นทางออกเดียวของยุคสมัยนี้ที่เราพึงที่จะทำได้ ขอให้เราตระหนักรู้เรื่องนี้ให้เยอะๆ ทุกคนเลยที่เราเรียนรู้ว่าเราทำไงดีกับชีวิต สำรวจทรัพยากรในตัวเองว่าเรามีอะไรบ้าง เช่นเงิน เวลา ความสามารถต่างๆ น่าจะเป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญที่เราจะอยู่รอดปลอดภัย ต่อไปยังยุคอนาคตได้จริง และเราคนเดียวเท่านั้นที่เอาตัวรอดในเกมทุนนิยมครั้งนี้ และมันขึ้นอยู่กับตัวเองจริงๆ ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ